สวัสดี FC ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ วันนี้มาตามน้องคอปเตอร์พี่น้อง น้องคอปเตอร์บอกเลขทุกบอกเลขแล้วพี่น้อง แล้วก็หนึ่งนั่นปูผลก็ฟันพี่น้องฟันมีคนมาบอกเลขหกโตผลนะพี่น้องเห็นพี่น้อง แต่ว่าผลจำปูผลจำได้แต่สามตัวอันถ่ายได้อพี่น้องเด้อเขากลับไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องณดาพาโชคไว้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาหาน้องคอปเตอร์น้องคอปเตอร์รับมันว่า
หลับ เพิ่งนอน
อืม
เล่นเมื่อยคักแล้ว
อันงวดที่ผ่านมาคือได้ยินข่าวว่ามื้อเลขสิออกเพิ่นบอกหยังก่อน
00
มีคนซื้อบ่
บ่ซื้อ
โอ
บ่มัก
้
เอาบอกเจ้าเจ้าสิซื้อนะ00ถามเนี่ยนั่น
เออ เราก็หวานเว้าเล่นแล้ว00เนาะผู้ใดสิมัก
เนาะ
อืม
เขียนเลขให้แหน่จุนจุนแต่ว่ามือไปเขียนเอาตัวอื่น
เขียนให้ตัวอื่นแต่ว่าปากบอก00
เขียนอัน638
อืมที่เว้าให้หนูไปลงคลิป638เด้อ
แม่น แม่นอยู่นี่ล่ะของกันเย็นหอจอยเอิ้นเที่ยวมาหับเอาของกันแหมทวัดบอกอันบัดนี้ผู้อ่านเลยว่าเลขสิออกตัวใดสิได้เงินใส่ซื้อนม
อืม
แต่ว่ามือเขียน แต่ว่าปากเว้าจุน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 
อืมบ่มีคนซื้อจักคน
บ่มัก
ซื้อแต่
ผู้ใดก็บ่มัก
638
แม่น
แม่
ไปซื้อถือแต่638ว่าสินำ638อีก
เออแล้วงวดนี้เพิ่นตีทะเบียนรถคันใดอะ
บ่ต่อยคันใดเลย
เอ้าแล้วเพิ่นบอกตัวใดงวดนี้
เว้าก็บ่เว้า
เอ้า
เขาเจ้ามาถามว่าเลขออกตัวใดเฮ้อเฮ้อเว้าซ้ำนี้
เอาสิตาม
ก็สิตาม38แต่ว่าอั่นก็ฝันเห็นเขาสองคืนแต่ว่าไปกับปู่กับอาคืนแรก
จ้า
บัดนี้คืนที่สองก็อยู่กับปู่อีก ปู่สิเฮ็ดแหไปตึกปลาหลานสิตกคันใดคือบ่จับเอาแน่ว่าซั่นก็บ่ทันตกดอกก็อยู่เทิงเรือนคือเก่าหั่นล่ะแต่ว่าจักเรือนผู้ใด
อืม
บ่รู้จักเลย
แต่ว่าเลขสิตามนี่สิตาม638หรือตาม3
แม่นสิตาม638แต่ปู่เพิ่นฝันได้นั่นว่ามีคนมาบอกนั่นหกตัวแล้วแต่ว่าจำได้สามตัว178
อืม
ผู้ชายผู้นั้นว่าไปให้ยายเพ็ญเด้อเสียงว่าซั่น
อื
อ๋อบอกให้เมียเอามาเสียง
ม
แม่นก็บ่ทันเสี่ยงก็บ่ทันซื้อแหมก็เลยบ่ทันมั่นใจก็เลยสิเสี่ยงเบิ่งอั่นว่ารอเลขออกก่อนแต่ว่าเมื่อคืนนี่อั่นฝันว่าอั่นผู้ชายผู้หนึ่งว่าเลขงวดนี้มันสิมีหกอยู่เด้อ
อืม
อืม
แต่ว่าจักหกหยัง
หกยังล่ะเฮ้อบาดนะ
เขาคือสิมาดูเนี่ยหกมาหลายงวดคักล่ะ
จัก
เอาลองเบิ่ง
เว้าแล้วเพิ่นก็หัว
อืม
อืม
เจ้ามักหกยังเหมือนเจ้าสิเอายังใส่อ่ะ
ฮักมัก 60
อืมเพิ่นมัก60เด้อพี่น้องเด้อ
อาเพนมัก60
อืม
แต่ว่ามัก60
เพิ่นว่าได้หกตัวเดียวมันเลยจับศูนย์ใส่พี่น้อง
อืม ในใจนั่นมัก60อันนั้น638นั่นว่าสิตัดลิ้นเอา
เลขตามเนาะนี่พี่น้อง
เลขตาม638
แม่นสิตาม สิตัดลิ้นเอา
60มาจั่งใดอะคือมัก60
ฮะ
มาจั่งใดเลข60คือมัก
มัก60นี่อั่น กระสุนไอ้ ผู้ปู่เพิ่นนี่ล่ะ
จ้า
เที่ยวหลานไป แล้วก็ว่าปล่อยหลานจังซั่นจังซี้ก็ด่า
คะแนนมันศูนย์ก็มันต้องมีศูนย์เนาะจ้ะเนาะ
แม่น
ศูนย์ให้พ่อบ้าน จ้ะ
พ่อบ้าน
ว่าดอกเลขงวดสิออกบนอีกเนาะ
ก็บ่แน่เดะล่ะ
แม่นบ่ เนาะ
ตั้งแต่มันออก00มานี่อิหยังก็ออกได้เบิดเนาะว่าง่ายซะ เลขบ่เป็นตาออกก็ออกไปจ้ะ
แต่ว่าอั่นบาง2-3มื้อนั่น คุยกับพี่น้องเพิ่นโทรมา เพิ่นเลยว่าอั่นคือได้ยินข่าวว่าอั่นได้ดีคักแท้นำหลานว่าซั่น
จ้า
อันบักหามเลขออกตัวใด เจ้า เจ้าหยัง ได้ยินอยู่ดิเจ้า จักสิแม่นบ่แม่น <laughs> จังว่าบ่ทันได้นั่นนี่
ว้าย
รอให้เขาย้ำมื้อสุดท้าย
ออกเก่าๆนี่เจ้าก็ข่อยบ่ต้องกินข้าวเด้อ
งวดว่าหันบอก 00งวดนี้บอก99มันออก99หนูก็สิงึดอยู่ล่ะแจ้งว่าสิบ่กินข้าวเลขออก 99
เขาจะบ่กินข้าวเขาเรียกออกเก่าๆเขาจะบ่กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นพยานเด้อ
สรุปว่าน้องคอปเตอร์บอก99
แม่น
อื
อันผู้เพิ่นฟังนำนั่นเพิ่นว่าได้ยินอยู่เด้อว่าเจ้าเจ้าว่าซั่นว่า
ม อืม
ใกล้มื้อสิไปหาอยู่เด้อว่าซั่น มันโทรมาคุยกัน อันสิไปหาอยู่เด้อ อันบอกยายให้ถูกเด้อ ครับ เพิ่นว่า เอ้ยบ่
สรุปว่างวดที่ผ่านมานี่มื้อเลขออกเพิ่นบอก00หนูโทรมาอาว่าเพิ่นเขียนให้638เนาะ แต่ว่าปากเพิ่นบอก00บ่มีผู้ใดซื้อจักคน งวดนี้เพิ่นบอก99เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิอธิบายเลขอาเพ่นจะตามน้องคอปเตอร์เขียนให้งวดที่ผ่านมา638งวดนี้เพิ่นเลยจะตาม แล้วเลขปู่ของน้องคอปเตอร์คือ หรือพ่อบ้านของอาเพ่นนี่เพิ่นฝันได้6ตัวจำบ่ได้จำได้แค่3ตัวท้าย178นะคะ ส่วนตัวอาเพ่นเพิ่นว่าเพิ่นมัก60น้องคอปเตอร์งวดที่ผ่านมานี่บอก00มื้อเลขออกมื้องวดนี่บอก99พี่น้องผู้ใดสิซื้อบ่นี่99 <laughs> มีคนสิซื้อนำบ่นนทิยาคือบ่มักแต่เลข99แต่ว่ามันเคยออกอยู่เดะ เคยออก
เออเก่าๆมันก็จะไข่กับ00อยู่ดอกพูดว่าบ่หลายกันให้แม่นบ่ล่ะ
อุ้ย อย่าว่าตัวแต่เลขเพิ่นผู้บ่มักก็บ่มักอีหลีเด้
โอ้ยความคิดหนูว่าเลขออก00 คือเพิ่นล็อกให้เจ้ามือเนี่ย
แม่น
เพิ่นหลอกให้เพิ่นขายลอตเตอรี่
คนขายลอตเตอรี่ถูกโดยที่ไม่
อืม
<laughs> ได้โดยที่บ่อยากได้แม้ว่า
แม่น
เลขขายบ่เบิด00ขายบ่เบิดเท่าใดก็ได้เท่านั้นเลย
เอาพากันเข้าเบิ่งอยู่บ้านว่าสิหาลอตเตอรี่ตัวนี้ล่ะ638นี่ล่ะ
อืม
บ่มีแผงใดก็มีแต่00กับ01
ก็บ่เอา
บ่เอาจักใบเลย
อืม
เบิ่งอยู่ในกล่องจ้ะ
ขายบ่เบิดเขาเจ้าก็ได้เนาะ
นี่แล้วก็เลยมันย้อนบ่มักนี่แหล้ว
เลขบ่มัก
เออบ่ว่าเพิ่นได้ดอก
แต่ได้จังว่า 99เนาะ
00เนาะไผสิไปมักเลข00 มันเอาดอกจ้ะ
อันจักจังใดล่ะเพิ่นจังไปเว้าคุยแต่อัน
อืม
บักหามเฮ็ดไดอันยายคือได้ยินว่าปล่อยตัวดีคักแท้ให้ยายนำในเปียงเจ้า เจ้าหยังเจ้าเจ้า
อืม
อืม
โอ้ยคันมันออกเก่าๆข้อยจะบ่กินข้าวเขาบอกเลยข้อยจะกินมาม่าแทนข้อยสิบ่ซื้อ
เพิ่นบ่มัก1เอา0ใส่ก็ได้
อืมจ้ะอืม อีหลีแหล้วเว้า
178
งวดนะ
เรื่อง
078เด้อ
บอก
อืม
บอกงวดที่ฮอดพฤศจิกานี่บ่
นี่ล่ะนี่ล่ะ
มันเป็นส
งวด
เออ
งสัยอยู่ว่า
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ
เพิ่นฝัน
101 ตัวหน้า
มันสิออกนี่แหละ
นั่นเตี้ยน้อยๆได้บอก
แต่ว่า 78นี่บอก
อันน้อยนั่นเก้าเก้า
อื ม
ว่าแล้ว
เจ้า
ผู้ปู่เพิ่นฝันได้นี่ มัน178หรือ
อืม
078นี่ล่ะขับค่าอยู่
เพิ่นว่าเพิ่นฝันได้หกตัวจำได้แค่สามตัว
หกตัวชื่อได้อยู่มันตัวหน้ามัน101
แม่น
อืมจำได้ข้างหน้าวันน่ะ101
010แล้วก็มา178
อืมแต่ว่าแต่แท้คือจำได้ค่ะคือ178แม่นบ่
ว่า178
โอ้หนูลงให้แต่สามตัวท้ายลงให้หมดหกตัวก็สิหาซื้อบ่ได้ดอกพี่น้อง
อืม
สองตัวก็ต้องลงแต่สามตัวไทย
หนูลงสามตัว
แต่เพิ่นบ่มักหนึ่งเอาศูนย์ใส่
สรุปว่าอาเพ่นเพิ่นจะตามตัวเก้า
เออ
แท่นหนึ่งก็ได้ค่าเขาเจ้าซื้อ
ที่น้องคอปเตอร์เขียนให้งวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายเพิ่นเขียนให้638เพิ่นเลยจะตามงวดนี้สำหรับเลขปู่ของน้องคอปเตอร์หรือพ่อบ้านของอาเพ่นนี่เพิ่นจำบ่ได้นะคะเลขหกตัว ฝันได้หกตัวจำได้แค่ตัวท้ายสามตัว178อาเพ่นมันจะตาม60นำน้องคอปเตอร์งวดที่ผ่านมามือเลขออกบอก00งวดนี้บอก99พี่น้อง นะคะพิจารณาเด้อค่ะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ อ้าวมันสิเบิ่นอีกอยู่บ่งวดนี้นะ
โอ้ยมันออกได้เบิดเลขอะตั้งแต่มันออก00มานี่เว้าตรงๆจ้ะ
แต่พัดนายกผู้นี้ เลขบ่มั่นคงคือทับประยุทธ์
อืม
ถ้าว่า เก้ามาก็เก้าตลอดแม่นบ่
อื
ไอ้6 มาก็6
ม
อันนี้หกมาก็สิมาตลอดก็แม่นอยู่บ่ซั่นเด้
มาตลอดจ้ะ
แปลกอยู่เด้อเนาะ
หกมาจากงวดเหลา
เฮ้ย
เป็น 10 แล้ว
หกนี่หลายงวด
ตั้งแต่67ผู้เจ้าก็ไล่มาตัว
บ่ค่ะมันมี 64 6 หยังอยู่ข้างล่างเด้มันจะไปขึ้นข้างบน
อ๋อคักอยู่เด้
อืม
แต่ว่าขึ้นข้างบนมานี่หลายงวดแล้ว
แล้วงวดนี้ หกกับเก้าตัวเดียวกันละวะ
อืม
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันล่ะยังว่า
อะไรคักแล้ว
มันนำอยู่ล่างตั้งหลายงวดแล้วพอขึ้นข้างบนมาเรียนมาอยู่นี่
ผู้ถือกันมาบาทผู้ 50บาทเจ้
สี่งวดหรือห้างวดแล้วหก
พอน้ำแข็งใส่
เออ
อยู่บนน่ะ
ไอ้ยังว่าผู้ชายผู้นั้นเว้าละว่า
บอกโตมาบ่โตไหม พระเอกว่า
บ่มางวดก่อนที่ข่อยฝันเนาะ 662น่ะแหม
เลขงวดนี้อั่น หกมาอีกเด้อว่าซั่น
อืม6ยังมีอีกเด้อเด้ออ๋อ
หกหยังบัดนี้ เว้าแล้วแล้วก็หัวก็ยิ้ม
อืม
อืมบ่บอกว่าหกหยัง
เออก็อย่าตื่น60เท่านั้นล่ะใส่
เนาะอืม
ก็บ่แน่เนาะมาได้ทุก
แม่นอยู่
แม่นบ่ก็ซั่นน่ะ
ตัว
แม่นจ้ะ
มันบ่บอกตัวอีกตัวแม่อันบอกหกตัวเดียวแล้วก็นั่งหัวล้อแม่
อา จะสิเอาหยังมาใส่เนาะ
อืม เพิ่นบอกว่าหกมาบนหรือมาล่าง
ว่างเปล่าศูนย์
ฮะ
เพิ่นบอกว่าหก
เพิ่นบ่บอกว่ามาบนมาลางว่าหกมาอีกเด้องวดนี้ว่าซั่น
อืมมีแต่หัวบ่บอกว่าหกบนหกล่าง
แม่นเว้าแล้วก็หัวยิ้ม
บ่คันบอกว่าหกล่างเฮาบ่มีตัวใส่เฮาวิ่งหรือเฮารูดเอาก็ยังไคอยู่เดะเนาะ
อันก็ยังว่า โอ้ยมานั่งยิ้มสิกูสิตีเป็นแปดท่อนตัว
เออ
ปากก็เป็นแปดแม่
ดีได้หลายอย่าง
699พอดี
เออ
699ใส่กับเหล็ก
ใส่กับเลขนี่บ่ โอ้หกตัวเดียว99ของหลาน
เออ
โอ้ใส่กันเลย
ใส่กันเลย
ก็บ่
แม่
699
แน่เด้เนาะก็บ่แน่อ้าวขอบคุณน้าเพ็ญหลายๆเด้อค่ะให้โชคให้หมานนำกันเด้อ
เอาบ่แน่เด้อ